หนึ่งคำต้องห้ามถ้าอยากจะเจอรักดีๆนะคะ วันนี้คำนี้มีผลนะคะ ต่อสมองของเราและส่งตรงเข้าสู่จิตใต้สำนึก ถ้าใครที่มีความรักไม่ดีนะคะ ลองหยุดพูดคำนี้นะ คือคำว่า ไม่เห็นฉันจะมีรักดีๆกับเขาบ้างเลย เมื่อคุณพูดแบบนี้นะคะ จิตใต้สำนึกนะคะ ส่งตรงไปที่สมองของคุณค่ะ และดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้คุณมีรักกี่ครั้งก็ผิดหวังตลอด สังเกตตัวเองนะคะว่าเราเวลาเจอความรักแล้วเราพูดอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เห็นเจอรักดีๆอย่างคนอื่นเขาเลย คนอื่นเขาทำไมมีรักดีจัง ทำไมไม่เป็นฉัน เราพูดแบบนี้นะคะ เราสร้างแรงดึงดูดทำให้เราเจอรักไม่ดีโดยอัตโนมัติ เหตุการณ์สถานการณ์จิตใต้สำนึกส่งกระแสไปนะคะ ส่งประจุไฟฟ้าไปดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์แบบที่เราพูดซ้ำๆ เพราะเวลาเราพูดเราเกิดอารมณ์ความรู้สึกค่ะ มันมีปฏิกิริยาไฟฟ้าไปดึงดูดกัน ดังนั้นยกเลิกคำนี้ซะ ถ้าอยากมีรักดีๆก็พูดใหม่ว่าฉันสามารถมีรักดีๆได้เพราะฉันคู่ควร โอเคไหมคะ